สวัสดีครับ คนอุดรพลัดถิ่นครับ มื้อนี้พาพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงแพะและผู้ติดตามรับชมช่องคนอุดรพลัดถิ่นทุกๆ ท่านครับ มาอยู่ที่ฟาร์มแพะคนอุดรพลัดถิ่นครับ อยู่ที่หมู่ 7 ตำบลอุมุง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเลี้ยงแพะในแปลงหญ้าครับ นี่ครับ แปลงหญ้าลูซี่ หว่านคละกัน หว่านผสมกันกับถั่วฮามาตาครับ ซึ่งหญ้าสองชนิดนี้ ทางเกษตรกรผู้ที่เพิ่นเคยปลูก เคยเลี้ยงกับแพะ เพิ่นก็แนะนำมาครับว่าเป็นหญ้าที่ทนต่อการเหยียบย่ำนะครับ ทนแล้งครับ เหมาะแก่การปลูกไว้เลี้ยงแพะ บรรยากาศช่วงประมาณ 9 โมงเช้าครับ คนอุดรพลัดถิ่นก็ได้นำแพะอยู่ที่คอกครับ ปล่อยออกมากินหญ้าตามแปลงหญ้าครับ นี่ครับ บรรยากาศคอกแพะคนอุดรพลัดถิ่นครับ นะครับ อากาศกำลังดีครับ แดดจักหน้อยครับ การปล่อยแพะออกมาเลี้ยงก็คือให้แดดมันเผาพยาธิคือเพิ่นว่านะครับ ตามใบหญ้า ให้มันลงดินซะก่อนครับ บ่ซั้นแพะของเฮาก็เสี่ยงการเกิดพยาธิครับ ควรระวังครับ ข้อควรระวังสำหรับผู้ที่ปล่อยแพะกินหญ้าตามท่งไฮ่ท่งนาครับ อันนี้จะเป็นถั่วฮามาตาครับ นี่ครับ บางท่านอาจจะยังบ่เคยเห็น นี่คือถั่วฮามาตานะครับ ที่ปลูกแซมปลูกไว้กับหญ้าลูซี่ครับ ผมจะหว่านผสมกันจั่งซี้เลยครับ นี่ครับ ถั่วฮามาตาบวกกับหญ้าลูซี่ เวลาแพะเฮามาแทะเล็มเขาก็จะกินเลยครับ ทั้งถั่วทั้งหญ้าลูซี่ครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ หญ้าเฮาก็เขียวขจีครับ ซึ่งพื้นที่ของผมนี่เป็นดินร่วนปนทราย หน้าแล้งค่อนข้างจะแห้งแล้งอีหลีครับ แต่ว่าได้หญ้าลูซี่กับถั่วฮามาตามาปลูกนี่ก็คือ ปลูกรอบเดียวครับ เดี๋ยวฝนมาเขาก็เกิดขึ้นอีกนะครับ ตอนนี้ทั้งแพะสาวแม่ท้องครับ ก็มีอยู่พอสมควรครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงแพะ บรรยากาศฟาร์มแพะคนอุดรพลัดถิ่นนะครับ อยู่ที่ฟาร์มผมนี่คือจะเลี้ยงแบบกึ่งยืนโล่งครับ แต่ว่าถ้ามีเวลามีโอกาสก็คือจะปล่อยมากินหญ้าตามแปลงหญ้าที่เฮาปลูกไว้นี่ครับ ถ้าบ่มีเวลาพ่อผมเพิ่นก็จะตัดหญ้าไปให้กินครับ นอกจากที่ฟาร์มผมจะมีแปลงหญ้าลูซี่กับถั่วฮามาตาแล้ว ผมมีอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผิวถั่วกับเปลือกมันล้างครับ ผสมกันให้กินตอนแลงนะครับ เป็นอีกอาหารลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ซอยให้แพะเฮาอ้วนท้วนครับ ซอยให้แพะเฮาอิ่มทั้งคืนครับ อันนี้ผมก็ได้สูตรมาจากพี่น้องเกษตรกรผู้ที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อน เพิ่นแนะนำมาครับ ว่าตัวนี้ดี อิ่มท้องอยู่ท้อง แต่ว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่มีเคล็ดลับดีๆ มีสูตรการลดต้นทุนอาหารดีๆ ก็ทักเข้ามาแนะนำกันได้ครับ ทางคนอุดรพลัดถิ่นก็คือ อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ อยากแลกเปลี่ยนความรู้จากผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อน ประสบความสำเร็จแล้วก็มีแนวทางดีๆ มาแบ่งปัน ยินดีรับฟังครับ ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นของพี่น้องเกษตรกรทุกๆ ท่านครับ แนะนำมาได้ครับ บ่ว่าจะเรื่องอาหาร เรื่องยาครับ เพราะว่าคนอุดรพลัดถิ่นก็ยังบ่ได้มาเบิ่งแบบเต็มโตครับ ก็มีหลายๆ ข้อหลายๆ อย่างที่อาจจะต้องปรับปรุงแก้ไขไปอีกหลายเติบครับ ส่วนถามว่าเลี้ยงแพะนี่เป็นจั่งใดครับ ของผมก็เริ่มจากน้อยครับ น้อยๆ แม่ครับ เลี้ยงมาก็คือ ก็ตอนนี้ก็แม่พันธุ์ก็พอสมควรนะครับ ก็ได้นำพ่อพันธุ์ลูกผสมนะครับ แอฟริกามา เพื่อจะปรับโครงสร้างปรับสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีคู่หนึ่งครับ เพิ่งคลอดวันที่ 26 ครับ เลี้ยงลูกดีๆ ครับแม่นี่ เป็นพ่อร้อยทับครับ สังเกตได้ง่ายครับ ถ้าพ่อร้อยทับ น้ำหนักเพิ่นสิแตกต่างกันเลยครับ จากแพะลูกผสมธรรมดา นี่ครับ ได้คู่หนึ่งครับ ผู้เมีย เนี่ยครับ นี่แม่เพิ่น ก็ปล่อยมาเล็มหญ้ากินหญ้าครับ อันนี้ก็เกิน 7 มื้อแล้วครับ ผมก็เลยปล่อยเพิ่นออกมาหาแทะเล็มหญ้า หลังจากที่ขังเพิ่นไว้ให้เพิ่นแข็งแรง เพิ่นปรับสภาพร่างกายครับ แต่ว่าเบิ่งลูกดีครับ เอาลูกดี แม่นี่ แม่กล้วยไข่นี่ครับ ตอนนี้ผมคือแปลงหญ้าผมยังบ่มีรั้วล้อม หรือว่าลวดไฟฟ้าเหมือนพี่น้องเกษตรกรหลายๆ ท่านครับ ก็เลยฝั่งข้างบนมันจะเป็นมันสำปะหลัง ก็เลยต้องคอยรัดไว้แน่ เพิ่นสิล่วงเข้าไปป่ามัน เผลอบ่ได้ครับ นี่แหละครับ มาติดตามการเลี้ยงแพะของคนอุดรพลัดถิ่นครับ อากาศมื้อนี้อากาศเป็นใจครับ บ่มีฝนโปรยปรอยลงมาตอนเช้า ก็เลยมีโอกาสมาปล่อยแพะครับ การได้ปล่อยออกมาย่างเล่นออกมารับแดดจั่งซี้ก็เป็นผลดีกับแพะของเฮาอีกครับ ลดความเครียด เฮ็ดให้ได้รับแสงแดด ได้รับวิตามิน คือคนเฮานี่แหละครับ ขังอย่างเดียวก็บ่ไหวครับ นะครับ ฝนบ่ตกปล่อยแต่เช้าเอาให้อิ่มไปเลยครับมื้อนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปหาแพะน้อยครับ ให้เพิ่นกินหญ้ากินหยังตามนี่แหละครับ หลายคนก็เลี้ยงแพะครับ คนอุดรพลัดถิ่นก็ไปทำคลิปทำหยังก็เห็นวิถีชีวิตของเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงแพะก็เลยสนใจครับ ก็เลยนำมาเลี้ยง มาเริ่มเลี้ยงอยู่ฟาร์ม เรื่องขายลูกขุนก็ยังบ่ได้เป็นกอบเป็นกำดอกครับ เพราะว่าก็เพิ่งเริ่มต้น ก็พอได้ขายแน่นะครับ ถ้าได้ล้อมนี่ก็คือปล่อยได้หมดมื้อครับ มีฮ่มมีเงาให้เพิ่นอยู่ เพิ่นก็กินอิ่มแล้วเพิ่นก็จะเข้าฮ่มแพะเนี่ยครับ แต่อันนี้ของผมยังบ่มีรั้วล้อมนะครับ กำลังรวมทุนอยู่ครับ หาทุนหาหยังอยู่ครับ ขายแพะไปนี่แหละครับ ซื้อพันธุ์แพะมาได้ขายไปก็หาซื้อลวดซื้อหยังมาล้อมนี่แหละครับ ถ้าล้อมนี่ก็คือปล่อยเพิ่นกิน เฮาก็บ่ได้มายืนคุมจั่งซี้นะครับ ถึงเวลาเฮาก็เอาน้ำเอาหยังมาไว้ให้แพะเฮากิน ก็จะสบายไปอีกแบบหนึ่งครับ ลดต้นทุนลดแรงผู้เลี้ยงนำครับ ก็มีแนวทางมีโครงการอยู่ครับ แต่ก็รออีกสักพักนะครับ หลายคนก็ให้ฉายาแพะนี่คือเครื่องตัดหญ้ามีชีวิตครับ เขากินได้ทุกอย่างครับ สัตว์กินใบ สัตว์กินพืชนี่แหละครับ ถ้าเฮามีแปลงหญ้าอย่างนี้เขาแทะเล็มกินหมดล่ะครับ ฮ้องหาแม่ล่ะครับ แพะน้อย อันนี้ก็เพิ่งออก เพิ่งปล่อยมามื้อแรกครับ ก็ออกมานำแม่ คอกบ่ไกลปานใดก็เลยปล่อยเนี่ยครับ คอกอยู่ใกล้ๆ กัน ก็เลยให้เพิ่นออกมานำแม่เพิ่นครับ บ่ได้ออกไปเลี้ยงตามท่งไฮ่ท่งนาคืออันทางอื่นเพิ่นครับ มีแปลงหญ้าอยู่ติดกับคอกแพะ เนี่ยครับ เพิ่นก็ของก็คลอดได้อาทิตย์กว่าๆ เนี่ยแหละครับ ปล่อยออกมารับแดดรับอากาศแหน่จักหน่อยครับ หลังจากที่ขังไว้คอกประมาณ 7 มื้อ 8 มื้อครับ สายสะดือโตผู้ยังบ่หลุดอยู่ครับ นี่ประลองกันแล้ว แม่ก็เล็มได้กินถั่ว ลูกก็กินนมครับ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศของอาชีพการเลี้ยงแพะครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ครับ นำมาแบ่งปันกันนะครับ เราจะได้ไปเอาน้ำมาตั้งไว้ให้เพิ่นครับ เพราะว่าผมก็ปล่อยออกมาแต่เช้า ประมาณ 9 โมงนะครับ อากาศก็เริ่มร้อน เพิ่นก็เริ่มหิวน้ำครับ เฮาก็เตรียมน้ำมาไว้ให้ แพะเฮาก็กินน้ำอยู่นี่ เพิ่นหายเมื่อยหายร้อน เพิ่นก็สิแทะเล็มอีก เฮ็ดให้แพะเฮาอิ่มอ้วนท้วนครับ แตกต่างจากที่เฮาตัดหญ้าไปให้เพิ่นครับ เฮาตัดหญ้าไปแพะ แพะก็สิกินพอประมาณนะครับ เขาบ่ได้ไปรีแลกซ์ บ่ได้ผ่อนคลายครับ คือจั่งซี้ดีกว่าครับ ถ้าเป็นแบบกึ่งยืนโล่งจั่งผมนี่ครับ แล้วผมไปเอาน้ำมาให้เพิ่นก่อนครับ ปล่อยให้กินหญ้า ถ้าเกิดมีฮ่มมีเงาจั่งซี้ เพิ่นก็มาเข้าฮ่มนะครับ จักหน่อยหายร้อนเพิ่นก็ไปกินหญ้า นี่ครับ พ่อพันธุ์ น้ำตาลคือส่งเซาแฮงแท้น้ำตาล เอา เอาเร็ว น้ำตาลมาแล้วครับ อันนี้เพิ่นเป็นลูกกำพร้า แม่เพิ่นตาย ป้อนนมเพิ่นแกนนมจักหน่อยนะครับ ตาลกินน้ำไหมตาลเอ้ย อ่ะ กินน้ำ กินน้ำ หลากหลายครับ โดนๆ จะได้ปล่อยออกมาจั่งซี้ บรรยากาศจะมีแดดมีฝนจั่งซี้ครับ ให้เพิ่นกินเต็มที่ครับ ก่อนฝนจะมา ฝากติดตามรับชมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องคนอุดรพลัดถิ่นนะครับ อาจจะห่างหายไปโดนครับ ก็จะได้เริ่มกลับมาเฮ็ดคลิปเป็นปกติแล้วครับ เพราะว่าเรื่องฝนเรื่องโควิดก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ หวังว่าพี่น้องเกษตรกร หวังว่าเอฟซีผู้ติดตามเป็นกำลังใจมาโดยตลอดจะติดตามรับชมตลอดนะครับ คนอุดรพลัดถิ่นก็จะหาคลิปดีๆ หาฟาร์มดีๆ มาฝากพี่น้องเกษตรกรครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นข้อมูลดีๆ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่กำลังมองหาอาชีพ ผู้ที่เลี้ยงแพะอยู่ก็ดีครับ เพื่อได้นำไปปรับปรุง เพื่อได้นำไปใช้กับฟาร์มเจ้าของ อ้าว หลุนหลุน อ้าว เร็วเร็ว สำหรับคลิปนี้คนอุดรพลัดถิ่นก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ทุกๆ ท่านครับ ที่คอยเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้คนอุดรพลัดถิ่น ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ติดตามคลิปหน้า คนอุดรพลัดถิ่นพาไปชมฟาร์ม ชมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอยู่ฟาร์มไหนอีกครับ มื้อนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ